ไม่ลำบากอย่าปากดี ขอนำเสนอเรื่องราวของน้องชะเอม เด็กน้อยที่ถูกทอดทิ้งให้อยู่กับคุณยายตั้งแต่วัย2 เดือน พร้อมด้วยโรคเนื้องอกในสมองที่ถูกวินิจฉัยในวัย5 ขวบ น้องชะเอมเป็นเด็กเรียนดีและใฝ่รู้ โรคภัยไข้เจ็บคืออุปสรรคในการดำเนินชีวิตของน้องชะเอมเป็นอย่างมาก ตอนนี้เราอยู่กันที่เขตสายไหมที่บ้านของคุณยายพิกุลที่ดูแลน้องชะเอมมาตั้งแต่แบเบาะค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะ เอ็มก็อยู่กับคุณยายน้องชะเอมแล้วก็น้องเหมแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
สวัสดีครับ
ทางบ้านอยู่กันกี่คนคะคุณยาย
อยู่5คนค่ะ
มีคุณยาย
มียายแล้วก็มีตา มีน้าเขา แล้วก็มีเอม มีเหม
อืม
ค่ะ
ทั้งหลังนี่อยู่กันแค่ 5เหรอคะ
ทั้งหลังนี้ 10คนค่ะ
อุ้ย
3ครอบครัวค่ะ
อ๋อ
ค่ะ อยู่3ครอบครัว
ครอบครัวฝั่งคุณยายก็คือมีแค่5 คน
มี 5คนค่ะ
แล้วก็ฝั่ง
ฝั่งพี่ของเขาก็มี5คน แล้วก็มีคนนี้อีกคนหนึ่ง มี 3ครอบครัวค่ะ
อืม แล้วคุณตาทำอาชีพอะไรอะคะ
ขับวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างค่ะ
แล้วตัวคุณยายอะคะ
ยายไม่ได้ทำค่ะ เลี้ยงหลาน เมื่อก่อนก็ทำงานค่ะ
อืม
พอดีเขาเอาหลานมาให้เลี้ยงก็เลยออกมาเลี้ยงเขา
ทำงานอะไรอ่ะ
ทำปลาดุกฟู
อืม เป็นทำอาหารนะคะ
เป็นทำปลาดุกฟูส่งค่ะ เป็นโรงงาน
แล้วรับน้องชะเอมมาเลี้ยงตั้งแต่
ตั้งแต่2เดือนค่ะ
2 เดือนเลย
ค่ะคลอดได้2เดือนแม่เขาก็อุ้มมาให้ แล้วก็มาเรียนหนังสือที่โรงเรียนวัดราชนิยมธรรมค่ะ ชุมชนสามัคคีอยู่อนุบาล1 ตอนนี้พออยู่อนุบาล2ก็เขาเริ่มมีอาการคอเขาเอียง เพื่อนบ้านก็บอกว่าคุณยายทำไมคอน้องชะเอมเอียง อุ้ยไม่เอียง แล้วก็ไม่เคยสังเกตหลานค่ะ
ไม่เคยสังเกต
ไม่เคยสังเกตค่ะ พอดีกลับมาก็มาคอยถามว่าเอ๊ะเอียงจริงๆ เดินเอียง ก็เลยถามชะเอมว่าเป็นอะไร ชะเอม ตอนแรกชะเอมว่าชนประตู ตอนนี้ตะแคงข้างเดินจนไปโรงเรียนค่ะ ไปเรียนหนังสือคุณครูก็เลยบอกตา ตาเขาจะเป็นคนไปรับไปส่ง
ค่ะ
แล้วคุณครูก็เลยว่าคุณตาพาชะเอมไปหาหมอนะเนี่ย เขานั่งเรียนหนังสืออยู่คอเขาจะตกเอียงไปข้างซ้าย ก็พาไปหาหมอเด็กที่บ้านหมี่ค่ะ หมอเด็กก็ว่าเขาอาจจะชินข้างซ้าย เขาก็เลยให้ยาแก้ให้ยาพารามาก่อนค่ะ
อืม
แล้วก็แก้ปวดมากิน แต่เขาก็บอกว่าถ้าไม่หายหรืออะไรอีกให้กลับไปอีก ตอนนี้ยายก็มาพามาอยู่บ้าน ตอนนี้เดินตะแคงข้างและใช้ข้างเดินค่ะ คือเขาไม่เดินตรง
ตอนนั้นนี่ครั้งแรกที่รู้ว่าสังเกตได้ว่าน้องเริ่มเดินเอียงๆคอเอียง ตอนนั้นน้องอายุเท่าไหร่นะคะ
อยู่อนุบาล2
อนุบาล2ประมาณ5ขวบ
5ขวบ
4-5ขวบ
4ขวบกว่าค่ะ 4ค่ะนั่นแหละค่ะ
ค่ะ
นั่นแหละค่ะ
แล้วพอรักษาอะไรเสร็จเรียบร้อยปุ๊บกลับมา
กลับมาหมอก็มาเดินตะแคงข้าง กลับมาเดินตะแคงข้างค่ะ ไม่เดินตรง อ้าวไม่ไหวแล้วก็เลยกลับไปหาเขาใหม่
ค่ะ
เขาก็ให้ไปนอนโรงพยาบาลอยู่3วัน แล้วเขาก็ส่งไปทำ MRI อะไรอุโมงค์ไฟฟ้าแม่เหล็กค่ะที่ลพบุรีที่ในตัวเมืองเขาส่งไปทำเขาก็ฉีดยานอนหลับเพราะเขามีเวลาแค่ชั่วโมงเดียวฉีดยานอนหลับ
ค่ะ
จนน้องเบลอไม่รู้เรื่องแบบคุยเพ้ออะไรอย่างเงี้ยเนาะจนเข็มที่9เขาจะใส่เข้าไป
เข็มที่9เลยเหรอคะ
ค่ะให้9เข็มแล้วยานอนหลับพอเข็มที่9ยายก็รู้สึกว่าปากเขาเขียว ก็เลยเรียกหมอเข้าไปด้วยเนาะคุณหมอทำไมหลานปากเขียวแล้วเนี่ยเนาะตอนนี้คนที่อยู่ข้างในทำ MRI เขาบอกว่าน้องอาจจะหนาวเขาก็เลยห่มผ้าให้แล้วเขาก็ดันเข้าไปให้ยายมารอข้างนอก
แล้วทุกครั้งก่อนที่เขาจะฉีดยานอนหลับให้น้องเนี่ย
แป๊บ
คุณยายได้อยู่ด้วยไหมคะ
อยู่ด้วยค่ะยืนอยู่ด้วยน้องก็ไม่หลับ
คุณยายได้ทวงไหมคะว่ามันเข็มที่เท่าไหร่แล้วมันเยอะเกินไปหรือเปล่า
ค่ะถามค่ะถามค่ะแป๊บเดียวแหละค่ะเขาเอาน้องออกมาน้องหยุดหายใจตัวเขียวหมดแล้วเขาปั๊มปั๊มปั๊มยายก็ตกใจเนาะว่าอ้าวทำไมเป็นอย่างนั้นมาดีๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วคุณหมอก็บอกว่า อ๋อคุณยายไม่ต้องตกใจนะคะน้องแค่หยุดหายใจยายก็บอกว่าอ้าวหยุดหายใจก็ตายแล้วนะคะคุณหมอว่างี้แต่ที่ทำ MRI เขาบอกว่าผมไม่ทำแล้วนะผมไม่ทำให้แล้วเดี๋ยวก็นั่นอีกเขาก็เลยเอาไป โรงพยาบาลพระนารายณ์ค่ะใส่แล้วก็ไปโรงพยาบาลพระนารายณ์ไปเข้าห้องฉุกเฉินแล้วก็ไปดูอาการให้อยู่แล้วก็ยังไม่ฟื้นค่ะหมอบอกว่ายายเราจะเอาน้องกลับโรงพยาบาลบ้านหมี่พอไปถึงโรงพยาบาลเขาก็เอาห้องใส่ห้อง ICU เขาก็ยังไม่รู้สึกหรอกนะแต่เขาอ้วกแต่ก็ต้องนานนะต้องประมาณ3 ทุ่ม ถึงได้รู้สึกตัวค่ะแล้วจนเขาเอาไปทำ MRI อีกทีหนึ่งค่ะ พอผลออกมาก็เลยรู้ว่าน้องเป็นเนื้องอกในสมอง
แล้ววินาทีที่คุณหมอเขาบอกคุณยายรู้สึกยังไงบ้างอะคะ
ก็ เสียใจค่ะแบบว่าเครียดเนาะสงสารหลานกลัวเพราะตอนนั้นเขาอยู่ตัวเล็กมาก4 ขวบกว่าเขาตัวเล็กแล้วก็แค่18 โลแล้วหมอก็บอกว่าเขาเป็นเอาให้ดูเนาะก็โตมากโตมากตอนนั้นน่ะใจไม่ดีเนาะกลัวเขาผ่าออกมาแล้วจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยจะเหมือนเดิมไหมจะได้กลับมาไหมอะไรอย่างเงี้ยยายก็
ค่ะ
คือทำอะไรไม่ถูกอะหมอก็บอก50-50เพราะหัวเขาเล็กเนาะ
ค่ะ
ยายต้องทำใจนะ50-50ยายไปขอบัตรขอใบส่งตัวมายายจะไม่เสียเงินเข้าไปในห้องผ่าตัดตั้งแต่9 โมง จน4 ทุ่มอะหมอจำหมอที่ผ่าตัดเขาได้ พอหมอออกมายายก็กระโดดไป จะแค่จะกอดหมอเลยค่ะบอกคุณหมอหมออ๋อเขาบอกปลอดภัยครับเขาว่างี้หมอบอกปลอดภัยก็ใจดีอะสักพักเขาก็เข็นออกมาค่ะ เขาเข็นหลานออกมาน่ะโอ้บวมหมดเลยหน้าบวมใส่สายใส่อะไรเต็มไปหมดเลยค่ะเขาก็ไปเข้าห้อง ICU เด็กแล้วพอ2 วันหมอก็ให้ขึ้นไปพัก ห้องพักชั้น5ได้ค่ะหมอก็
ค่ะ แล้วตอนนี้น้องอายุเท่าไหร่ละคะ
อันนี้นี่10 ขวบ 7 เดือนแล้วค่ะ
10 ขวบ 7 เดือน
มีนาเนี่ยเขาก็จะ11 ขวบ
อืม
มีนานะคะ11 ขวบ
แต่เห็นคุณยายบอกว่าวันที่10ปะคะเหมือนน้องจะไปผ่าอีก
ค่ะวันที่10 พฤศจิกาเนี่ยค่ะจะไปผ่าอีก
หนูขอถามย้อนกลับไปนิดนึงนะคะหลังจากที่ผ่าตัดครั้งแรกเนี่ยอาการน้องมีผลข้างเคียงหรือมีอาการยังไงบ้างอะคะ
มีค่ะตาตกปากตกค่ะแล้วก็กระจกตาร้าวแต่หูนี่เสียข้างหนึ่งเลยค่ะไม่ได้ยิน ยายก็ขอเขา ใส่หูฟังนะคะ ว่ายายจะคุณหมอยายขอปรึกษาหน่อยอยากซื้อหูฟังให้หลานว่าเวลาไปเรียนน่ะคือหลานจะได้ปกติเหมือนคนอื่น
ค่ะ
คุณหมอบอกว่าประสาทหูเขาเสียใส่ไปก็ยายก็เสียเงินเปล่าไปยืมตังค์เขามายายซื้อก็จะเสียเงินเปล่าเขาไม่ได้ยินว่าไงค่ะอันที่สองนี้ ก็น่าจะมีปัญหาอยู่ค่ะคุณหมอเขาบอกแล้วว่าน้องอาจจะหน้ายุบแถบนึงนะยายว่างี้
ครั้งที่2นี่ที่จะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่วันเนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเขาบอกว่าหน้าอาจจะยุบแต่ยายก็ภาวนาว่าเหมือนครั้งแรกยังผ่านมาได้ครั้งสองก็ต้องได้นะ ยายก็บอกหมอ ครั้งสองก็น่าจะผ่านได้ แต่เขาก็พูดครั้งแรกเขาก็พูดอย่างเงี้ยแหละยายก็กลัวยายก็กลัวอยู่ครั้งแรกยายก็กลัวแต่นี้น่าจะผ่านไปได้ครั้งแรกยังผ่านมาได้ ก็ บอกหมอว่าไม่เป็นไรค่ะมันให้ฟื้นให้กลับมาว่างี้เนาะ
ช่วงเวลาที่ยากลำบากของคุณยาย คุณยายเคยได้เล่าความทุกข์ใจให้พ่อกับแม่น้องเขาฟังบ้างไหมคะ
ไม่เคยเล่าค่ะเพราะว่าเขาไม่มา เคยพูดก็ทะเลาะกันเขาไม่ฟังเขาไม่ฟัง ลูกสาวเองเลยค่ะ ลูกสาว คือเขาไม่สนใจเขารักเขาบอกเขารักลูกแต่เขาก็ไม่มา นะเราก็เข้าใจเราก็ไม่รู้อะไรว่าเขาไม่ถูกเหมือนว่า ยายอะทิ้งเขา เลิกกันกับพ่อเขาเหมือนกันแล้วก็ทิ้งเขาอยู่กับยายแล้วยายก็พอเขาได้ประมาณ เท่าเอมอะยายก็มามีตาคนนี้ค่ะก็เหมือนทิ้งให้กับยายเลี้ยงให้ยายเลี้ยงค่ะเนี่ยเขาก็เลยคิดเหมือนว่าเราไม่รักเขาไม่เอาเขาเขาก็ไม่มาเนี่ยอย่างลูกเนี่ยเขาก็ไม่มาดูนะแต่เขารักแต่ถ้ายายพาไปลพบุรีเขาก็จะมาหาค่ะเขาก็มาหาแต่เขาก็ได้แฟนใหม่เนาะพ่อเขาก็ได้แฟนใหม่เหมือนกันก็ต่างคนต่างอยู่
คุณยายเคยต่อว่า ลูกสาวของตัวเองไหมคะ
เคยค่ะเคยว่าเคยทะเลาะกันเคยว่าอยู่ว่าลูกน่ะทำไมไม่มาดูอะไรเงี้ยเนาะให้มาดูหน่อยอะไรเงี้ยเขาก็บอกเขามาไม่ได้เขาต้องทำงานอะไรเงี้ยเนาะแต่ทำงานก็ไม่มีเงินส่งลูกหรอกไม่มี เขาเพิ่งจะมาให้เนี่ย2 เดือนหลังที่ผ่าเนี่ยขอเขาขอเถอะเพราะแม่ไม่มีแม่ขอนะทำงานให้ทนแล้วก็เก็บเงินให้ลูกขอเขาเขาก็ให้
ตัวยายเองนี่ก็ไม่สบายเหมือนกันใช่ไหมคะคุณยายเป็นอะไรคะ
ค่ะ ก็มดลูกโตค่ะแล้วก็มาเป็นเนื้องอกในคอค่ะแล้วก็มาผ่าไส้ติ่ง ผ่าตัดไส้ติ่งตอนนี้ร่างกายก็แย่แย่แย่มาเรื่อยก็เลยไม่ทำงานไม่ไหวตอนเนี้ย ก็เลยไม่ได้ทำเลยค่ะก็เอาน้องมาเลี้ยง
เห็นว่าน้องเรียนดีด้วยใช่เปล่าคะเรียนเก่ง
ค่ะเขาก็ได้เกรดดีอยู่ค่ะเนาะ3 กว่า3 กว่า ก็จะมีป.3 มาได้เกรดได้4หมดแล้วเขาก็เรียนดีมาตลอดเขาก็เหมือนเป็นเด็กไม่เหมือนเด็กทั่วไปอะเนาะพอผ่าตัดมามันจะไม่เหมือนเด็กปกติ
ค่ะ
ค่ะ
ก็จะช้าๆหน่อย
ค่ะ แต่เขาก็จะเล่น เหมือนเด็กที่ว่า ขี้เล่นไปเลยอ่ะเป็นเด็กเล็กไปเลยอ่ะเหมือนเขาเล็กลงอ่ะเหมือนเขาไม่
ค่ะ กลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง
ค่ะไปโรงเรียนเขาก็เล่นครูก็บอกว่าเขาอารมณ์ร่าเริงนะคุยทำไม <chuckles> ครูก็บอกคุย
ก็ที่เห็นน้องลุกไปลุกมานี่ก็คือน้องเป็น
ค่ะเขาเป็นเด็กสมาธิสั้นค่ะเป็นเด็กสมาธิสั้นและไปด้านอารมณ์
อะไร
พฤติกรรมและอารมณ์ค่ะ
ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้
ค่ะควบคุมตัวเองได้เขาต้องทานยาทานยาก็จะคุมเหมือนจะเดินไปเดินมาอย่างเงี้ยค่ะเดินไม่นิ่งค่ะของเล่นถ้าโมโหในบ่อค่ะ โยนลงบ่อหมดเลยบ่อน้ำขืองเล่นหมดอยู่ในบ่อหมดเลยอยากได้อันนี้นะยายก็จะซื้อของไม่แพงหรอกอะไร20
อ ม
25อย่างเงี้ยเนาะ เขาจะโยนลงบ่อ บางคนให้มาถ้าโมโหเขาจะลงแล้วก็อย่างเงี้ยเดินให้เห็นอย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นอย่างเงี้ยยายยังบอกเมื่อไหร่จะหายเนาะ
นี่ถือว่าเป็นงานหนักของคุณยายเลยปะคะ
ค่ะ
คนโตก็ต้องดูคนเล็กก็ต้องดูอีก
ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าเขาอยู่กับใครไม่ได้ ถ้าไปคือไปกับยายอย่างตาเขาก็ดูไม่ได้ค่ะเพราะเวลาอยู่เขาจะอาละวาดโวยวาย
หนักสุด ที่น้องอาละวาดคือยังไงคะ
คือเขาไม่ได้ดั่งใจเหมือนว่า เหมือนมีคนแกล้งโมโหอะไรค่ะทำค่ะ
จิกหัวเหรอลูก
<chuckles> ทำคือหงุดหงิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะโยนเฟี้ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเขาจะกลัวยายเหมือนกลัวยายยายจะดุแล้วก็จะนิ่ง
อันนี้ขอมาถามน้องชะเอมบ้างนะ หลังจากที่หนูผ่าตัดเสร็จแล้วหนูเป็นยังไงบ้างลูก ไปโรงเรียน
ก็ ดีนะคะ
หนูตามเพื่อนทันไหม
ก็ทันหันไปถามเพื่อนข้างหลัง
ก็คอยมีเพื่อนช่วยอยู่ใช่ไหม ทำไมหนูถึงชอบเรียนหนังสือ
หนูโตไปอยากเป็นดีไซเนอร์ค่ะ
อ๋อ ที่พี่เห็นเนี่ยที่ว่าตรงนี้นี่คือหนูใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ไหมเนี่ย
ค่ะ
ตัวจีนหนูก็เขียน
ที่เป็น
ภาษาจีน
โอ้ภาษาจีนหนูก็เขียนด้วยเหรอ
เขาเรียนภาษาจีนค่ะ
แล้วหนูตั้งใจเรียนเพราะว่าโตขึ้นหนูอยากเป็นดีไซเนอร์ อยากออกแบบเสื้อผ้า เคยลองวาดแล้วก็เอาผ้ามาตัด เย็บเล่นๆไหมคะ
ไม่เคยค่ะ เคยแต่วาดในกระดาษแล้วก็เขียนบรรยายลงไป
มีให้ดูไหมคะไหนพี่ขอดูหน่อยได้ไหมลูก
โอ้โอ้นี่คือทั้งเล่มเลยเหรอลูก
ค่ะเขาจะวาดเล่น
ก็จะมีวาดเป็นชุดบ้าง เป็นคนบ้าง
ค่ะเป็นคนบ้าง
เป็นการ์ตูนบ้าง
น่ะ
อันนี้ตอนวาดแรกๆ
อ๋อ ตอนวาดแรกๆ อือหือ อันนี้เดินแคทวอล์กได้เลยนะเนี่ย ถ้าทำเสร็จแล้วว่าเป็นชุดอะส่งมาให้พี่เอ็มได้ไหมเดี๋ยวพี่เอ็มใส่เดินแบบสวยๆเลย
วาดต่อ
ทำไมหนูถึงสนใจ ทางด้านนี้อะลูก
หนู คิดว่าถ้าการที่หนูอะวาดรูปสวย หนูจริงๆอะหนูโตถ้าหนูวาดรูปสวยอะบางทีหนูก็คิดว่าหนูจะไปแบบแข่งประกวดวาดรูปอะไรอย่างนี้ แต่โตไปจะเอางานอะไรทำหนูก็เลยคิดว่าจะเป็นดีไซเนอร์
อืม
อันนี้จะเป็นแบบว่าพวกที่แบบหนูยังไม่ได้คิดว่าจะเป็นดีไซเนอร์หนูก็
อ
เขียนไปืเรื่อยๆ
ม
อืม บางทีวาดให้สวยหนูก็จะเขียนแบบพวกตลก ไปเรื่อย
แล้วหนูไปเอามาจากไหนอะลูก
อืม วาดสวยกว่าพี่เอ็มอีกลูก
ๆฮะ
ไปทำวาดไปเอาแบบมาจากไหนอะลูก
หนูตอนเด็กๆหนูชอบวาดรูปมากเลยค่ะหนูเลยไปดูใน YouTube ค่ะ
ไปดูหนังสือการ์ตูนเหรอ อืม
อันนี้เพื่อนวาด
อันนี้เพื่อนวาด
อืม
อ๋ออันนี้จะเน้นไปที่คนมากกว่า มีอีหยังวะอีหยังวะ <laughs> พี่ถามน้องชะเอมนิดนึงน้องชะเอมรู้สึกว่าตัวเองอะป่วยหรือไม่สบายไหมตอนเนี้ย ไม่เลยอะคะมันมีอาการแบบปวดหัวตุบๆอะไรอย่างงี้ไหมลูก
ไม่มีค่ะ
แล้วมีอาการอะไรที่ส่งผลกับการเรียนหนูไหมเวลาเรียนเวลาอะไรอย่างเงี้ย
เวลาเรียนก็มันจะเป็นประมาณแบบว่า ตอนพักกลางวันอะค่ะกินข้าวเสร็จขึ้นมาเรียนบนห้อง พอถึงชั่วโมงเรียนเรียนบนห้องหนูก็ปวดหัวบางครั้งก็ไป ก็ มีมันจะเอายาพาราไปกินโรงเรียนด้วยค่ะหนูก็เลยกินยา
ยาวก็
จริงๆแล้วอ่ะหนูมองว่ามันเป็นเรื่องที่ดีมากเลยที่น้องเขาใส่ใจเรื่องการศึกษาเพราะว่าหนูมีความรู้สึกว่าการศึกษาเป็นสิ่งสำคัญแล้วก็เป็นพื้นฐานที่
ค่ะ
ดีของมนุษย์หนึ่งคนพึงจะต้องมีอะค่ะแล้วก็
ค่ะ
คือน้องเขามีโอกาสที่จะได้เรียนแล้วน้องเขาเรียนดีมีผู้อุปถัมภ์
ค่ะ
อันนี้คือเป็นเรื่องที่ดีคือบางคนเขาอาจจะยากจนกว่าคุณยาย
ค่ะใช่
อาจจะต้องการทุนการศึกษาแล้วก็ไม่รู้จะไปคุยกับใคร
จ้ะ
แต่อันนี้น้องเขามีคนอุปถัมภ์ก็คือถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆแล้วก็แบบดีใจที่น้องเขาแบบตั้งใจเรียน
ค่ะ
แล้วอย่างนี้พี่ถามนิดนึงวันวันหนึ่งเนี่ยเวลาหนูอยู่กับคุณแม่เนี่ย ตื่นมาหนูทำอะไรกันบ้างช่วยคุณแม่กวาดบ้านถูพื้นอะไรอย่างงี้ไหมลูก
ถูพื้นค่ะแม่เป็นคนกวาดแล้วทีนี้เมื่อเช้าหนูก็มานั่งช่วยแม่ซักผ้า
มีอย่างอื่นอีกไหมลูกที่หนูช่วยแม่
ล้างจานค่ะ
ดูน้อง
ล้างจานแล้วก็ดูน้อง
ดูน้อง
น้องเคยอาละวาดหนูไหมลูก
ตอนเด็กจิกหัวหนูบ่อยมากเลยค่ะ
<laughs> แล้วหนูทำยังไงกับน้องหนูสอนน้องไหมลูก
ตีกัน
หรือว่าตีกันเลย
<laughs>
<laughs> ห่างกันกี่ปีอะคะยาย
เหมเกิด58อันนี้เกิด56
2 ปี
ค่ะ
แล้วทะเลาะกันทุกวันไหมคะยาย
ก็ไม่ทะเลาะค่ะแต่น้องอะจะห่วงพี่ น้องก็ไปไหนมาไหนก็หยิบขนมเนี่ยอันนี้ของพี่เอมเอาไปให้พี่เอมอันนี้ของเหมอันนี้ของพี่เอมจะห่วงพี่เอมตลอดคือจะพี่จะมาก่อนน้องอะพี่จะมาก่อนหรือจะอยู่บ้านเนี้ยพี่เอมพี่เอมมาก่อน แต่พี่ ก็รักนะแต่คือไม่แสดงออกเนี่ยรักน้องแต่ไม่แสดงออกบางทีไม่สบายก็อาบน้ำให้น้องดูน้องถ้ายายไม่สบายเขาก็จะดูน้องอาบน้ำแต่งตัวให้แต่ก็จะดุบางทีสอนหนังสือก็เหมือนพี่อะก็มานี่เลยมาอะไรอย่างเงี้ยก็จัดนั่นน้องค่ะ
ก็คือถ้าวันหนึ่งคุณยายไม่สบายก็สามารถฝาก
ค่ะได้
ให้น้องชะเอมดูแลน้องเหมได้
ได้ ได้ค่ะ
ตอนนี้เรียนเป็นไงคะ
ก็ มองเห็นกระดานบ้างบางทีก็มองไม่เห็นเพราะปากกาครูหมึกหมด
<laughs> โถพี่ก็นึกว่าอะไร นี่ไงที่คุณครูเขาบอกว่าน้องเขาเป็นคนอารมณ์ดีใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
ยายเคยแอบ วางแผน ไว้ไหมคะว่าแบบถ้าวันหนึ่งยายไม่อยู่ตาไม่อยู่เอ็มต้องอย่างนี้เอ็มต้องอย่างนั้นเอ็มหรือฝากฝัง หลานไว้กับใครไหมคะ
ก็มีน้าเขาเนี่ยแหละคือฝากไว้ว่าเนี่ยถ้าแม่เป็นอะไรไปพ่อเป็นอะไรไป แม็กอย่าทิ้งหลานนะ อย่าทิ้ง อย่าทิ้งเขาอย่าทิ้ง เขาจะเรียกน้องนี่อย่าเรียกพี่เรียกน้าเรียกพี่อย่าทิ้งน้องนะก็บอกอย่าทิ้งเอกับเหมนะ บอกเขาถ้าแม่เป็นอะไรไปอ่ะพอดูแล้วทางนู้นอ่ะเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะเอาไปยังไงเนาะพอโตมาเขาก็รักแหละ
น้องชะเอมที่ผ่านมาคุณยายดูแลหนูยังไงมั่งลูก
ดูแลดีทุกอย่าง
รักคุณยายไหม หนูเรียกคุณยายว่าอะไรคะ
แม่
ทำไมหนูถึงเรียกคุณยายว่าแม่
อยู่กันตั้งแต่เกิด ตั้งแต่หนูเกิดตอนที่แม่เอาหนูมาอยู่น่ะแล้วแม่ไปอยู่ลพบุรีหนูก็อยู่กับยายโตมาหนูก็เรียกยายว่าแม่
ถ้าหนูไม่ได้อยู่กับยายแล้วหนูจะคิดถึงยายไหมลูก หนูมีอะไรอยากจะบอกยายไหมลูก
ยาย หนูรักยายนะ
ยายรักหนูลูก
ถึงหนูจะไม่อย่างเงี้ยโตไปหนูจะทำให้ยายมีความสุขนะยายอยู่กับหนูไปนานๆนะ
จ้ะ อย่าดื้อนะลูกนะตั้งใจเรียน ยายก็รักเอมยายจะดูเอมนั่นแหละเนาะ อย่าดื้อนะลูก
ยายเคยมีมุมที่ยายรู้สึกว่า ไม่ไหวแล้วบ้างไหมยาย
มีค่ะบางทีนึกโอ๊ยแย่ไม่ไหว ก็นึกอยู่แต่สู้ เราจะเจ็บไม่ได้ป่วยไม่ได้ล้มไม่ได้ไม่สบายรีบหายรีบกินยานึกในใจจะตายไม่ได้เลยตายนะไม่มีใครดูเอไม่มีใครไปเฝ้าหลานลุกขึ้นมาหายากิน นึกในใจนะตายไม่ได้เจ็บไม่ได้ป่วยไม่ได้ป่วยต้องรีบหายเพราะไม่มีใครดู คิดเนาะว่าสู้สู้เพื่อหลานเนี่ยแหละไม่ได้สู้เพื่อใครสู้เพื่อหลาน
ยายว่าหลานคือยาใจของยายไหมคะ
ใช่ ค่ะ ถ้าไม่มีเขายายก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าเลี้ยงมาแต่เล็กๆเนาะ
และอย่างนี้สิ่งที่น้องชะเอมจะสามารถทำให้แม่ ได้นั่นก็คือของขวัญด้วยการ ที่หนูตั้งใจเรียนพี่เอ็มขอให้หนูได้เป็นดีไซเนอร์เหมือนที่หนูหวังไว้และขอให้หนูได้ มีธุรกิจเป็นของตัวเองและทำให้คุณยายสบายทำให้น้องสบาย ตั้งใจเรียนนะลูกแล้วก็ขอให้วันผ่าตัดที่จะมาถึงสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีและให้หนูปลอดภัยหลังจากนี้ไปก็หนูจะเป็นเด็กที่แข็งแรงหนึ่งคน
ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณครูนะคะชื่อคุณครูนิรมนพิมวนาค่ะเป็นครูประจำชั้นนะคะของน้องชะเอมมาค่ะสำหรับการเรียนของน้องชะเอมนะคะโดยปกติน้องชะเอมจะมีโรคประจำตัวก็คือเป็นเนื้องอกในสมองเนาะตามที่คุณยายได้แจ้งทีเนี้ยการเรียนของน้องชะเอมก็ถือว่าถ้าเทียบกับการที่น้องมีโรคประจำตัวก็คือถือว่าน้องเรียนดีนะคะก็จากที่คุณครูดูเกรดเฉลี่ยของน้องนะคะแล้วก็ในของวิชาเรียนก็จะมี 3.5 มี 4เป็นส่วนใหญ่การที่น้องมีเนื้องอกเนี่ยก็จะมีผลต่อการได้ยินของน้องก็คือน้องจะ ได้ยิน ฝั่งเดียวก็คือด้านเดียวก็คือจะเป็นฝั่งซ้ายคุณครูก็ได้จัดให้น้องเนี่ยนั่งได้หันหน้ามาทางกระดานโดยการใช้ประสาทสัมผัส ของหูอะค่ะข้างซ้ายแต่ว่า ตอนนี้ก็คือเหมือนว่าเนื้องอกของน้องน่าจะโตขึ้นแล้วจะส่งผลต่อการมองเห็นของน้องด้วยก็คือตาของน้องจะมีการขยับมาค่ะอยู่ตลอดเวลาแล้วก็มีน้ำตาไหลน่าจะเป็นอุปสรรคอยู่พอสมควรค่ะ
คือน้องป่วยก็น้องได้รับการผ่าตัดก็ไม่ได้มีผลกระทบต่อการเรียนถูกไหมคะอาจารย์
อาจจะมีผลกระทบแค่การส่งงานเพราะว่าน้องอาจจะต้องพัก ในการผ่าแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของความรับผิดชอบจะไม่มีผลเพราะว่าเด็กเป็นคนมีความรับผิดชอบแล้วก็ มีความพยายามในการเรียนนะคะถือว่าตั้งใจเรียนดีค่ะ
นิสัยน้องส่วนตัวค่ะอาจารย์กับความรู้สึกที่น้องมีต่อเพื่อนมีกับคุณครูที่โรงเรียนกับพี่ๆชั้นต่างๆน้องเป็นเด็กยังไงคะอาจารย์
น้องเป็นเด็กร่าเริงนะคะ การที่เจ็บไข้ได้ป่วยไม่เป็นอุปสรรคของน้องเลยน้องเป็นเด็กร่าเริงมากก็คือเข้ากับเพื่อนได้ทุกคนแล้วก็เป็นเด็กที่มีน้ำใจค่ะอันนี้คือนิสัยส่วนตัวแล้วก็ตอนพักกลางวันอย่างเงี้ยเขาก็จะชอบมาเล่นกับครูประจำชั้นเดิมเหมือนคือน้องเขาเป็นเด็กที่เข้ากับคนง่ายนะคะ
หนูอยากได้ไอเป็นปากกาใช่ไหมแล้วน้องเหมอะน้องเหมอยากได้อะไร
ค่ะ อยากได้
อยากได้ของเล่นรถแข่งครับ
โอ้โห ได้ยินมาจากไหนเนี่ยรีบวิ่งมาเลยมานี่ก่อนลูกมานี่ก่อนหนูอยากได้อะไรนะ
ของเล่นรถแข่งครับ
รถแข่งแล้วหนูถ้าพี่เอ็มซื้อให้หนูจะเอาโยนลงคลองอีกปะเนี่ย
มาครับ
จริงเปล่าสัญญาก่อนนะ
สัญญาครับ
สัญญาก่อนนะต้องเกี่ยวก้อยสแตมป์ด้วยนะต้องสแตมป์ด้วยสแตมป์อย่างนี้ด้วย
เอาคันใหญ่ๆได้ไหมครับ
ใหญ่เท่าไหนอ่ะ
มันใหญ่แบบนิดนึงครับ
เอาใหญ่แค่นี้ใหญ่มากเข้ามาไม่ได้นะ ใหญ่เข้ามา
เป็นรถแข่งไงลูกอาจจะเป็นรถ
มันรถแข่งแบบ
เร็วมากไหม
ไม่ต้อง ไม่ก็ไม่รู้ครับ
น้องเคยมีอยู่
อ่ะเดี๋ยวดูอ่ะมาดูกันในนี้ ว่ามีที่อยากได้ไหมเป็นรถแข่งเหรอ อ๋อรถแข่งเล็กๆที่แบบ
เดี๋ยวพี่ช่วยเลือก
รถรางเหรอ
ไม่ยังครับ ไม่เอารถรางครับ
<laughs>
ไม่เดี๋ยวพี่ช่วยเลือกไหมเอาไหมครับ
เอาอันนี้ครับ
รถแข่งแบบไหน
ได้แล้วได้แล้ว
แต่มัน
นี่
อันนี้มันไม่ใหญ่เหรอลูก
แต่อันนี้มันเป็นรถบังคับนะครับ
ไม่น่าจะใหญ่ไม่น่าจะใหญ่
ไม่ชอบรถบังคับ
นี่เนี่ยแบบเนี้ย
ยายไม่รู้ยายก็ลบออก
แป๊บนึงนะพี่ไม่มี
แล้วมันมีปากกามาด้วย
คลิปนู้นคลิปนี้ใส่ในโทรศัพท์
ดีไหม
ค่ะ
จะเอาตัวเองนั่นแหละมาอาดท่านู้นท่านี้
อ่า
ทำไมพี่ไม่ได้โหลดไว้
นี่ น้องชะเอมจะเอาแบบนี้
เดี๋ยวไปเลือก
เพราะว่ามันสามารถหลบได
เลือกอัน้นู้นเพราะว่าเขาไม่มี Shopee
แล้วก็มีปากกามาให้ด้วย มีหน้าจอ10 นิ้วกับ 13.5 หนูเอาไหนเอาใหญ่ๆไหม
อย่าเพิ่งแรกลูก
เอาใหญ่ๆนะ
ตาก็ไม่เท่ากัน
ยิ้มยิ้มก่อนได้ไหม
ตาก็ 50กับ100
<laughs>
100 100ถ้าเด็กนี่
อันนี้หนูไว้วาดนะมันจะลบได้ใช่ไหม
มันลบได้ มันลบได้ด้วย แล้วก็มีปากกาแถมมาให้ด้วย แต่ทีเนี้ย ของน้องเห็นไม่ต้องซื้อแล้วมั้ง
อยากซื้อครับ
<laughs> เราเลือกได้ยังอ่ะ
มานี่เดี๋ยวเขาหาให้
อันนี้เนี่ยปะ
เห็นอยากหาย
เออให้พี่เขาหา
เดี๋ยวแป๊บนึงนี่
เดี๋ยวเสิร์ช
ช่วยนั่งด้วยกันนั่ง
เพราะว่าพี่อ่ะ
ต้องเลือกก่อน
ด้วยกัน นั่งด้วยกัน
รู้แล้วว่าหนูอยากได้อะไร
นี่
นี่ไงมันมีรถเล็กๆหลายอันอย่างเงี้ยสิมันจะได้เป็นรถบรรทุกแล้วก็มีหลาย
ไม่ใช่เลยบังคับ
เลือกไม่ถูกสักคัน
ว้าวมีไฟหน้ารถด้วยนี่เอาวันนี้
โอเคอ่ะแป๊บนึงลูกแป๊บนึง
สีอะไรสีอะไรสีอะไรลูก
สีเหลือง
แลมโบด้วยจ้า สีเหลือง
เอาที่อยู่
ขอบคุณครับนี่
ครับ
โอ้ยรักเลย คุณยายคะอันนี้หนู มอบให้คุณยาย แล้วก็เด็กๆไว้ใช้กัน ขอบคุณค่ะคุณยาย
ตั้งใจเรียนลูก
และเดี๋ย วของที่สั่งมาให้หนูเดี๋ยวมาส่งที่บ้านโอเคไหมลูก
เออ
คุณยายสู้ๆนะคะ
สู้ <laughs> สู้ หนึ่งสองสามช่วยกันลูก
ขอบคุณค่ะ